คำนี้เพลงอะไร
คำแรกคำว่าเลย
เลยเก็บใจไว้รอ
ไม่ถูก
อ่ะคำที่สองมา
คำที่สองคำว่าเปิด
เลยเปิดเลยเลยเลย
อ่ะคำที่สามไป ผิดหวังกับพี่อาร์มว่ะ
เฮ้ยน้องมึงคาดหวังตัวมึงนะเว้ย
คาดหวังในตัวกูด้วย
ผิดหวังกับพี่อาร์ม
จริงผมคาดหวังพี่อาร์มมาก
จริงเหรอ
จริง
เฮ้ยยากจัง
ยากว่ะ
คำต่อไป
อ่ะมาคำที่สี่
ดู
เดี๋ยวเปิดไปดูมันมีอยู่เพลงหนึ่งที่มึงเพิ่งขายกู
ใช่พี่อาร์มพูดถึงบ่อยมาก
ผิดหวังว่ะพี่อาร์ม
กูร้องเพลงนั้นไม่เป็นที่ไหนกูร้องเป็นที่ไหนล่ะ
มึงดู เอ็ม วี ไง เพลงของอิลสลิกอะ
ถูกต้อง
เออ
พี่เขาทำอะไรอยู่อ่ะ
ไอ้น้องพันของมึงอะ
กูรู้แค่ว่าตีหนึ่งไอ้คอไปดูแมวอะไรสักอย่างอะ
ตีหนึ่งไอ้เข้ามาในเวียงตีหนึ่งไอ้เข้ามาคูเมือง
กูดูแค่ตรงนั้น
เลยเปิดไปดูเธอในไลฟ์อ่านชื่อเพลง
บอกมาแล้ว
ตีหนึ่งคูเมือง
ตีหนึ่งคูเมือง
เฮ้ยเกือบ
ตีหนึ่งไอ้คูเมือง
ไม่
เฮ้ย
ตีหนึ่งที่คูเมือง ใครชอบน้องพันแบบอาร์มคอมเมนต์บอกหน่อย